สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories ครับวันนี้เราพบกับ All New Pajero Sport 2021 นะครับตัวโฉมปัจจุบัน ขึ้นมาจากสุราษฎร์ธานีนะครับคันนี้ก็คือคุยคอนเซ็ปต์กันไว้ตั้งแต่ปีกลางปี 22 แล้วนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมา ทีรอบนี้นะครับมีโอกาสได้ขึ้นมาทำธุระที่กรุงเทพ ก็แวะเข้ามาหาเรานะครับโดย ใช้คอนเซ็ปต์จอเดิมนะครับไม่เปลี่ยนจอแต่ว่าเพิ่มกล่อง CarPlay ซึ่งกล่องตัวนี้สามารถเชื่อมต่อมาที่จอเพดานได้นะครับ เพราะฉะนั้นดูได้พร้อมกันเลยทั้งหน้าหลัง หน้าจอเดิม CarPlay แบบนี้นะครับผมไปดูให้ดูข้างหลัง เชื่อมต่อไปจอหลังแบบ HDMI เปิดจอก่อนนะครับ กล่อง CarPlay เนี่ย ความสะดวกของมันคือแค่เสียบสาย USB ไม่ต้องปลดล็อกจอนะครับไม่ต้องรื้อจอหน้าออกมา แล้วก็ทัชสกรีนสั่งงานบนหน้าจอได้เลย ระบบเดิม ระบบกล้องนะครับผมให้ดูก่อนไม่ว่าเราจะเข้ากล้องรอบคันหรือกล้องถอยหลัง กล้องหน้าเปลี่ยน เป็นระบบกล้องนะครับหรือกล้องถอยหลังก็ตามกล้องรอบคันนะครับ จอเพดานก็ยังคง แสดงภาพของกล่อง CarPlay อยู่เพราะนั้นมันก็เล่นต่อเนื่องคือข้างหลังเนี่ยดูได้ต่อเนื่องเลย ไม่มีระบบภาพของกล้องมาขัดจังหวะนะครับ การสั่งงานแบบทัชสกรีน ผมเปิดให้ดูก่อน อันนี้ YouTube ไม่มีโฆษณา
สรุปออกมาแล้วว่า 14 บวก 1 14 บวก
นะครับผมเข้ากล้อง
1 ทั้งคู่ทั้งสองพรรคแกนนำไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล 14 เก้าอี้รัฐมนตรีกับ 1 นายกรัฐมนตรีสำหรับก้าวไกล 14 เก้าอี้รัฐมนตรีบวก 1
จอเพดาน
สภาสำหรับพรรคเพื่อไทยแต่ตอนนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วสังคมมันถล่ม
นะครับ ก็เล่นพร้อมกันไปอย่างนี้เลยเสียงออกในรถนะครับ
เพื่อไทยเหลือเกินดังนั้นเพื่อไทยอาจจะต้อง แบบ
ทีนี้ตัวจอตัวแอปตัวกล่องมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ
เกลียดให้อ่ะเคลียร์ให้คือเอาเก้าอี้ รัฐมนตรีคืนให้กับพรรคก้าวไกลแบบอุบปากบ้างแหละอุบปากอุบปากสงบปากสงบคำบ้างสูตรมันก็เลยจะออกมาแบบนี้แต่นี่พรรคเพื่อไทยคิดเองเออเองหมดเลยนะบอกว่าเอางั้นก้าวไกลเอาไป15 บวก 1ก็แล้วกันเพื่อไทย
แบบนี้
3 บวก 1พี่ผมงงพี่ต้นงงทำไม
ออกก็กันทั้งสองจอนะครับ
คุณมองในความ
ทีนี้ผมดูอันนี้ตัวนี้เป็น YouTube ไม่มีโฆษณา
แต่เขาเป็นผู้มีความสำคัญก้าวไกลไม่มีเพื่อไทยก้าวไกลตายแต่เพื่อไทยไม่มีก้าวไกลสบาย
ผมค้นหาด้วยคำสั่งเสียง ร้องข้ามกำแพง ตัว CarPlay เมื่อเสียบไปนะครับมันจะใช้ไมค์ตัวนี้ นะครับไมค์ตัวนี้ในการสั่งงาน ไมค์ของรถ ปรับความละเอียดนะครับแต่ที่หน้าจอเลือกขึ้นหมาย Setting นะครับปรับไป การเชื่อมต่อได้2แบบนะครับทั้งจาก Hotspot มือถือหรือจากซิมก็ได้นะครับเชื่อมต่อเน็ตได้2แบบ ตอนนี้ข้างหลังกับข้างหน้าเหมือนกันเลย นะครับ ทีนี้ผม ในฟังก์ชันของตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันเลือกจอแบบ AB ผมเลือก AB ข้างหน้า ถ้า AA เนี่ยเท่ากับว่าข้างหน้าข้างหลังเล่นเหมือนกันนะครับพอเลือกเป็น AB ข้างหน้าจะเป็นหน้าจอปกติ ข้างหลังเนี่ยตอนนี้มันเล่น YouTube อยู่เสียงออกอยู่ในรถนะฮะ ผมก็ใช้ข้างหน้าเป็น Google Map ไปหัวหิน ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงเช่นกันนะฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
นี่นำทางไปแล้ว เสร็จแล้ว ตอนนี้ข้างหลังมันหยุดอยู่นะครับ YouTube มันหยุดอยู่เรากลับมาเป็น AA ก่อน ให้มันเพลย์แล้วก็เลือกกลับมาอีกทีหนึ่งให้เป็น AB เสียงก็จะออกในรถนะครับข้างหน้าก็เล่น YouTube ไป ตัวนี้ไม่ต้องปลดล็อกนะครับ เวลารถวิ่งก็ดูได้เลย นะฮะ นี่แบบนี้ข้างหน้า Google Map นำทางข้างหลังเล่น YouTube เสียงออกในรถตามปกติเลยนะครับอันนี้เป็นการแยกเล่น2จอได้เลย ภาพคมชัดนะครับจอเพดานเราเชื่อมต่อแบบ HDMI นี่ แบบนี้เลยนะครับใช้จอเดิมไม่ต้องเพิ่มเติมอะไร ไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับไม่ต้องปลดล็อกจอ แค่ใส่กล่อง CarPlay
ไม่มีสัญญาณ GPS
กล่องจะติดตั้งนะครับด้านข้างตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับนี่พอนั่งอย่างนี้หน้าพวกคุณเหมือนกันมากเลยนะ
นะครับ เราเก็บสายให้เรียบร้อยด้วยคลิปรัดนะครับเก็บสายแล้วก็เสียบแค่ USB เท่านั้นนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยเปลี่ยนแค่จอหน้านะครับจอเพดานยังเล่นอยู่ต่อเนื่องนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันไปลองดูว่า ถ้ารถวิ่งแล้วจะเล่นได้ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับเราออกมาหน้าร้านนะครับถนน หน้าร้านเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ นำทางนะครับให้ Google Map นำทางไปข้างหลังเนี่ยตอนนี้มันยังเล่น YouTube อยู่เลยนะฮะนี่
คือตอนแรกในการเปิดตัวผู้ช่วยของผมเขาจะขี่ม้าเข้ามาใหญ่มาก
ก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับข้างหน้าก็เล่น YouTube ไปข้างหน้าใช้แผนที่นำทางแบบนี้ครับ
ม้าตกใจอุตส่าห์ขี่ม้ามาเลยเพราะที่เจนไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว
ข้างหลังก็เขาก็ดู YouTube ของเขาไปครับแบบนี้ง่ายๆนะครับ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ทีนี้ข้างหน้าอยากจะดูอยู่กลับมาดู YouTube เหมือนกันก็กดปุ่มนี้ครับ ภาพก็กลับมาพร้อมกันแบบนี้เลย
มีคำใบ้ให้ก่อน
Google Map มันทำงานเป็น background อยู่นะครับมันก็ยังเล่นนำทางบอกเรานำทางเป็น background อยู่เพียงแต่ว่ามันไม่แสดงผลข้างหน้าให้เราเห็นนั่นเอง
ไม่น่าใช่นักร้อง
หรือเราจะใช้ฟังก์ชันนี้ก็ได้ครับกดค้างที่ตัววงกลมนะครับ
ผลงานชิ้นแรกครับในวงการคือปี
มันจะแบ่งจอ2จอนะครับ
ปีนี้ปี66 15 ปีเฮ้ยรุ่นเดียวผมนี่
พอๆกัน
แปลว่าน่าจะเจนเรา ว่า
ระดับตุ้ยตีมาน่าจะเอาให้มาให้สมศักดิ์ศรีแม่เมาแม่แดง
ข้างหลังก็จะดูแบบ2จอแบบนี้เช่นกันนะฮะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาแล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
มาให้ดูนี้เวลาแบ่ง 2 จอเนี่ย แถบคำสั่งนะครับ จะ โชว์ขึ้นมาตลอดเวลานะครับไม่หายออกไป
มีให้พี่ทั้งหน่อยไหมสักชื่อไหมเต้ย
นี่ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาแล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
รถเล่นได้ตามปกติ จอหลังก็จะเห็นแบบนี้เหมือนกันเลย
น้องพี่เข้าใจ
แต่ถ้าเราขยายจอก็ขีดกลางครับลากทิ้งไป
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซินพัฒนาธานี 8
มิวนิษฐาเต้ยจรินพร
นี่
ปีประมาณนี้
มาแล้ว
ส่ง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ผมจะสลับกับปึ๊บ YouTube เป็นจอใหญ่ นี่เรากดเขี่ยลากมาครับ AB
เป็นนางเอก
YouTube ไปข้างหลังแล้วนะครับแล้วข้างหน้าเราก็มาเกิด Google Map ใหม่ แค่นี้ครับมันก็จะแบ่งแยกเล่น2จอแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็ติดตั้งแอป Netflix นะครับดูทีวีออนไลน์ดูหนังออนไลน์ให้นะครับเดี๋ยวเรากลับเข้าไปรีวิวที่ร้านอีกที
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซินพัฒนาธานี 8 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยกระทุ่มล้ม 18
เนี่ยตอนนี้เราเห็นฟังก์ชันว่า ขับออกมาก็เลยใช้งานได้นะครับดูแลกได้2จอแบบนี้เลย
คนไหนที่เป็นนางเอก
เดี๋ยวเข้าไปรีวิวที่ร้านในส่วนของแอปอื่นๆกันต่อนะครับ
บอก
รู้ว่าโบเมลดา
ตอนนี้กลับมา
นี่ก็บอกว่าพี่ทั้งสองคนจะจำ
ที่ร้านแล้วนะครับมาดูแอปอื่นกันผมออกจากการนำทางนะครับ เลือกกลับมาเป็น2จอเหมือนกัน
แรกครับของซิลิฟูจากซิลิฟูครับในเวอร์ชันของพี่ตุ้ยและพี่ตีและนักร้องหลังกำแพงคนแรก
กด Home เคลียร์แอปไปครับ ผมก็จะมีดูทีวีออนไลน์
อยู่แล้วถูกไหมคะดังนั้นนะคะ
รับชมได้เลยนะฮะ
ที่อยากให้แบบ มาฟังความข้างเดียวมันไม่ดีอะ
โนโน พอหมดกล้องก็ยังใช้ได้ตามปกตินะครับ ไม่มีอะไร ก็ แบ็กกลับนะครับ เปลี่ยนช่องโอเค เราก็ยังมีลิงก์อื่นๆนะครับให้รับชมได้อย่างดูกีฬาออนไลน์นะครับ เดือนหน้าเปิดฤดูกาลนะครับ หรือเปล่า เราสามารถรับชมได้นะฮะ รอโหลดสักครู่
การเล่นที่นี่เลย
ทำแบบนี้
ก็ออกสตาร์ทกับนิวคาสเซิลตัวจริงเกมแรกก็ที่นี่เลยแล้วยิงประตูให้นิวคาสเซิลลูกแรกก็เกิดขึ้นที่นี่
ดูหนังออนไลน์ดูทีวีออนไลน์กีฬาออนไลน์นะครับต่อไป ก็จะมีแอปตัวนี้ครับ Ufix เป็นหนังออนไลน์นะครับ เราเข้ามาในหมวดของกลุ่มสีแดง ซึ่งจะเป็นของภาพยนตร์ สีเขียวจะเป็นพวกซีรีส์นะครับ ก็จะมีภาคไทยซับไทยแล้วแต่หนังนะครับ เขาก็จะมีบอกไว้ อย่าง Extraction ภาค 2 กด Play ครับ สมาชิกเป็นพรีเมียมนะครับ ผมลง Account ไว้ให้แล้ว สำหรับลูกค้าของร้านนายเอกนะครับ นี่นะครับ คุณดูได้เลยนะครับ ดู2จอนะครับ พร้อมกันแบบนี้ นี่ดูได้เลยนะครับ เข้าเกียร์ถอย จอหน้าเป็นกล้องนะครับ ไม่ว่ากล้องถอยหรือกล้องรอบคันนะครับ จอเพดานก็ยังเล่นต่อเนื่องไปนะครับ เสียงก็ยังออกจากรถ เพราะฉะนั้นไม่ขาดรถในการรับชมแน่นอนนะครับสำหรับข้างหลัง แบบนี้YouTube ไม่มีโฆษณาก็เปิดจากตัวนี้นะครับ อยากลงแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ คุณก็สามารถที่เข้าจาก Play Store ได้เลย แบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งลงไปได้นะครับ ใส่ Account Gmail ของคุณเข้าไป Netflix นะฮะ ถ้ามี Account ก็เล่นได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมใส่ Account ให้เห็นแล้วนะครับ นี่เล่นได้เลย เล่นต่อที่ค้างไว้
ถ้าจะหยุดความรุนแรง บางครั้งก็ต้องรุนแรงกว่า
ครับ Netflix ก็เล่นได้นะครับ
โหดเหี้ยมกว่า
ออกพร้อมกัน2จอแบบนี้
ต่อไปเธอจะเข้าใจเอง แล้วคนต่อไปล่ะ
สำหรับ สมาชิกหรือลูกค้านะครับที่ใช้ All New Pajero Sport โฉมปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่ปี 20 ถึงปัจจุบันเนี่ยอยากใช้จอเดิมอยู่นะครับ ไม่อยากเปลี่ยนจอ อยากเพิ่มฟังก์ชันให้มันก็ใส่เป็นกล่อง CarPlay ติดต่อได้เอกครับ ที่เบอร์ 0819876286
มันฆ่ารับจ้างที่ชื่อเลฟ
Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับหน้าร้านเราอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 นะครับ กระทุ่มลมหรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 กระทุ่มลม 18 ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คันนี้มาจากสุราษฎร์นะครับ
มันฆ่าไปแล้วมากกว่า50ศพโดยไม่มี